สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม จะเป็นผล test เมนบอร์ดนะครับ จะเป็นเมนบอร์ด ASUS นะครับผม M4A77 นะครับ T นะครับ ทับด้วย USB 3 นะครับ test ด้วย CPU AMD X2 นะครับผม 240 นะครับ แรมเป็น DDR3 นะครับผม จะมีทั้งหมด 4 สล็อตนะครับ นี่เสียบแลนเมาส์คีย์บอร์ดนะครับเปิดติดปกตินะครับ เสียบการ์ดจอไปด้วยนะครับ ภาพที่ออกก็จะออกจากการ์ดจอนะผม เสียบ SATA นะครับ6สล็อตนะครับ3 กิก เสียบเป็น SSD เข้า Windows นะครับ24 pin เลี้ยงเมนบอร์ดนะครับผม แล้วก็ 4 pin เลี้ยง CPU นะครับ มาดูส่วนของหน้าจอนะครับ นี่นะครับ เปิดติดปกตินะครับ ค้นหาด้วย CPU Z นะครับ ในหัวข้อเมนบอร์ด ก็จะเจอเมนบอร์ดที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ นี่ครับ สินค้าเปิดติดปกตินะครับ นี่นะครับ ผ่านครับ